สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่กินแบบโสดโสด EP ที่ 7 นะครับผมมาแล้วกับกินแบบโสดโสดนะ อยู่คนเดียว กินคนเดียวไม่ต้องถามใครอยากกินอะไรก็กิน EP นี้ครับกับร้านนี้เลย Quickie เป็นร้านใหม่นะ เพิ่งเปิดในไทยไม่นานมานี้เองนะครับ เป็น diner สไตล์ American แต่ฝีมือคนไทยเป็นแบรนด์คนไทยนะครับ ตอนนี้มี 2 สาขา ผมไปจัดมาอย่างที่เห็นเลย คือสาขาทองหล่ออยู่ที่ตึก8ทองหล่อนะ ซอย 8 นะครับ แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งสาขาแรกอยู่ที่หลังสวน ร้านนี้เด็ดยังไงนั้นเดี๋ยวมาลองดูนะ เป็น American diner เป็น burger สไตล์ American American boy อย่างผมไม่พลาดแน่นอนชอบอยู่แล้วนะครับ กับ cheeseburger ใครอีกคนหนึ่งที่ชอบ cheeseburger โทนี่สตาร์กไงเล่า <laughs> แต่ไม่เกี่ยวกันชอบกินอยู่แล้วนะครับ มาเป็นถุงแบบนี้เลย อารมณ์แบบหรูเลยนะฟาสต์ food ก็จริง แต่อารมณ์เหมือน fine dining นิดๆนะครับ แล้วก็ร้านตกแต่งเป็นสไตล์ diner อย่างที่ให้ดูกันตอนแรกนะครับ ตอนแรกว่าจะนั่งกินที่ร้านแล้ว แต่เขาเปิดเพลง ใช่ feel ด้วยเป็นฮิปฮอปแบบ อารมณ์ดีมากแต่เดี๋ยวถ้าเกิดรีวิวที่ร้านเสียงมันจะดังด้วย แล้วผมก็เสียงดังด้วยเกรงใจคนอื่นในร้าน ก็รีบกลับมาเลยนะ จะได้ร้อนๆ เดี๋ยวกินจะได้อร่อยอร่อยกินที่ร้านอร่อยแน่นอนอยู่แล้ว กลับมาดูซิว่าจะอร่อยไหมซื้อกลับมาบ้านยังอุ่นๆอยู่เลย ข้างนอกถึงกล่องอย่างนี้นะผมก็จัดมาเมนู signature ของเขานะครับสองอย่างพร้อมกับนี่เลยสตรอเบอรี่ milkshake นะครับเหมือนเขาจะมีโอริโอมีอะไร 3-4 อย่างนะสำหรับ milkshake ก็จัดมาด้วย แล้วก็เป็นกล่องอย่างนี้มันไม่ได้เป็นเซตนะ ผมสั่งแต่เขามีกล่องแบบนี้แล้วเขาก็ใส่รวมมาให้อ่ะเปิดให้ดูกันเลยไม่ให้เสียเวลา นี่เลย 3 อย่างมีเฟรนช์ฟรายนะ เป็น fry แบบใหญ่ลองเลยแล้วกัน ดี ถ้าใครชอบเฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ดี แล้วก็สั่งเป็นเหมือน signature ของเขาก็คือ Quickie Cheeseburger สั่งเป็น double burger มาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแซนด์วิช ham and cheese ฟินแน่นอนมื้อนี้ สนนราคากันก่อน Quickie Burger เป็น double 310 บาท Quickie Ham and Cheese 190 บาท French Fry 95 บาท Strawberry Shake 140 บาท บวก VAT 7% มื้อนี้โดนไป 786 บาท 45 สตางค์ ฮ่า มา 700 กว่าบาท โอ้โห ราคาค่อนข้างสูง เดี๋ยวมาดูว่า คุณภาพกับราคาจะคุ้มกันไหมนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นแบรนด์จากเมืองนอกมา สรุปเป็นแบรนด์ฝีมือคนไทยนี่แหละ น่าจะอารมณ์นะ คอนเซปต์ร้านก็คือเหมือนที่ diner อเมริกาเนี่ย ถ้าฝั่งที่ผมอยู่เนี่ย Midwest East Coast จะมีร้านที่ชื่อว่า Steak and Shake อันนี้ผมก็ชอบไปกิน แต่ถ้าเกิดฝั่งแคลิฟอร์เนีย West Coast จะมีอีกร้านหนึ่งร้านโปรดผมเลยนะ ไปทุกครั้งต้องกินทุกครั้งมีหลายสาขาชื่อ In and Out Burger ขายแค่นี้ cheeseburger เฟรนช์ฟราย milkshake 3อย่างคนกินเต็มตลอด เขาไม่ส่งข้ามมาด้วยนะ ขนาดในอเมริกาด้วยกันไม่ส่งข้าม เขาเรียกว่า coast อะข้ามมาฝั่ง Midwest หรือว่า East Coast ด้วย เพราะว่าเนื้อเขาจะไม่ frozen ไม่แช่แข็งเลย นั่นคือสุดจุดเด่นของเขา ผมเคยรีวิวตอนไปแล้ว มันจะมี playlist ที่ชื่อว่า 10 Stomach ตอนนั้นตอนที่อยู่อเมริกาก็ไปกินแล้วก็รีวิวร้านอาหารนิดหน่อยก็มีด้วย In and Out Burger นะครับ พูดเยอะ สตรอเบอรี่ milkshake อีกทีสิ ไม่ค่อยรู้สึกถึงรสสตรอเบอรี่เท่าไหร่ ก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่นิดนึง ไม่ค่อยหวานมาก ก็ถือว่าโอเค แต่ก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะกับ milkshake อ่ะ คราวนี้มาลองดู burger กันมา ขยับกันเข้ามาใกล้ๆ จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับเสร็จก็มีอะไรให้มีกระดาษ napkin มาให้แล้วก็มี ซอสมะเขือเทศกับซอสพริก อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ โอ้เขาทำเป็นแพ็กเกจของเขายี่ห้อเขาเลยนะ quickie ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ ก็ปกติแล้วเนี่ย burger บางคนก็ชอบใส่ซอสมะเขือเทศซอสพริกแล้วแต่ชอบเลย ผมเนี่ยปกติ burger เนี่ยจะไม่ค่อยใส่ซอสเพิ่มแล้วเพราะว่า อยากได้รสชีสเต็มๆ <laughs> ใส่แค่เฟรนช์ฟรายแค่นี้แหละนะครับ ดูเฟรนช์ฟรายกันใหญ่ๆแบบนี้ รีบออกมาให้ดู 95 บาทใช่ไหม ได้ประมาณนี้นะ burger ราคาก็ประมาณ นะเจ้าดังๆแบบเบอร์เกอร์คิงอะไรเงี้ยผมก็ชอบกิน ก็ประมาณ300เหมือนกัน ให้ดูกันใกล้ๆครับ นะ เนื้อ ไม่ได้หนา บางๆย่างมาแบบเกรียมๆเลย มีกลิ่นแบบไม่ไหม้ นิดๆเตาถ่านนะครับ ขนมปังก็ดูแบบ soft ๆ มาลองกันเลย เขาก็จะมีซอสเหมือนเป็นพวกมายองเนสซอสพิเศษอะไรของเขาเนี่ยราดมาด้วยนิดนึง ชีสก็ บางๆหน่อย อารมณ์เป็นเหมือน American เชดดาร์ชีสนะครับ ใส่มาแผ่นเดียว นะ เนื้อสำหรับผมถือว่าบางไป หน่อยนึง แต่พูดถึง texture โอเค ก็ถือว่าอร่อย ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ว้าวสำหรับผม หยิบออกมาให้ดู ตัวขนมปังรู้สึกว่ามันจะนุ่มไปหน่อยสำหรับผมนะ มันก็เลยเนี่ยดูสิ ภาษาไทยเรียกไม่ถูกอ่ะภาษาอังกฤษมันแบบโซกี้อ่ะ เป็นอะไรที่เข้ากันนะครับ burger กับ milkshake ถ้าใครชอบกิน hamburger ก็ลองดูนะครับ ผมก็ชอบลองไปเรื่อยอย่างเงี้ยแหละ ร้านใหม่ๆมาอย่างเงี้ยก็ลองดู จะหมดแล้ว สบายๆเลย burger 1ชิ้นนะปกติแล้วเนี่ย burger 1ชิ้นเฟรนช์ฟราย ก็อิ่มกำลังดีแล้วสำหรับผม ไอตัวเนื้อเนี่ยเหมือนจะใช้เป็นเนื้อ US ด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะใช้แบบอารมณ์สูตรเดียว in and out คือเนื้อไม่ได้ frozen ไม่ได้แช่แข็งมา ความรู้สึก juicy อะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่ในเนื้อเลยนะ ก็ถือว่าเป็น burger ที่โอเคเลยนะ แต่อย่างเดียวที่ผมไม่ชอบอย่างที่บอกเนี่ยขนมปัง นะมันนิ่มไป หมดไปแล้วหนึ่งอย่าง <laughs> กินแบบนี้เราก็คิดถึงอเมริกาขึ้นมาทันที <laughs> มา ต่อไปครับกับแซนด์วิชแฮม and ชีส อันนี้กลับดูดีกว่า burger นะ ขนมปังแบบนี้ดูสิ แน่นอนมีแฮมมีชีสแล้วก็มีตบไข่ข้างบนอารมณ์เป็นเหมือนไข่ นกกระทา quail egg เข้ามา นี่ให้ดูเต็มๆ อันนี้ดูดีดูดีเลยนะครับ ไม่ต้องใส่มาละกล่องเกลือง โอ้ เดี๋ยวตรงไข่แดงเนี่ยมันจะต้อง เริ่มต้นยังไงดี กลัวมันหกลงมา ไปละ ไฮไลท์เลยเนี่ย นี่คือชีสนะก็จะออกเค็มๆแฮมเค็มๆ กับขนมปัง grill กับเนยมา ว้าว อันนี้แนะนำนะดีเลยอันนี้ชอบ ham and cheese sandwich นะ grilled cheese sandwich ไอ้ grilled cheese เนี่ย ham and cheese egg sandwich เนี่ยใครชอบกินรู้ป่ะ ฮาร์ลีควินถ้าใครเคยดูหนัง Birds of Prey ที่ก็บอก egg sandwich เนี่ยที่มันกินตอนแรกตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้กินและตอนหลังเพิ่งได้กินเนี่ยอารมณ์ก็คือประมาณนี้แหละฮ่า เนี่ย ไข่แดง มาแล้ว เยิ้มแล้วไหลแล้ว อร่อยดีครับ ชีสมันสะใจดีอ่ะ <coughs> แล้วนอกจากเมนูพวกแซนด์วิช burger อะไรเงี้ยเห็นมีไก่ทอดด้วยนะ แต่ไม่ได้สั่งไม่ได้ลองมาอยากลอง burger กับแซนด์วิชนี่ เฉยๆเห็นแต่แบบ ที่ร้านเหมือนจะแบบ รวมเมนูนานาชาติเหมือนกันนะ มีเห็นขึ้นป้ายนะแต่ยังไม่เห็นในเมนูมีพวกเคบอบอะไรด้วย อาจจะในอนาคต รวมแบบว่าอาหารแบบ finger food ฟาสต์ food นานาชาติมาขายนะกับ quickie แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ quickie 2 สาขาเนี้ยทองหล่อแล้วก็หลังสวนเปิด 24 ชั่วโมงทุกวัน อันนี้เจ๋ง นะความจริงถ้าเกิดเหตุการณ์ปกติดึกๆอยากกินเนี่ย ไปกินได้เลย อารมณ์เหมือนร้านที่อเมริกาจริงๆ พวก Steak and Shake Denny's อะไรพวกนี้เปิด 24 ชั่วโมง สมัยเมื่อก่อนไปเที่ยวเสร็จแล้วหาอะไรกินไม่ได้นี่แหละ ดึกๆเนี่ยร้านพวกนี้แหละตัวช่วยชีวิตเลย คอนเซปต์คือใช่เลย แล้วก็ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพไม่มีโอกาสได้ไปแถวทองหล่อหลังสวนเขาก็นะสั่ง Delivery ได้นะ พวกแอปพลิเคชันต่างๆกดสั่งได้เหมือนกัน คำสุดท้ายยัดทีเดียวเลย หมดไหม <laughs> ไป let's go หมดแล้ว จุกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เพราะปกติกิน burger อันเดียวเฟรนช์ฟรายเนี่ยเฟรนช์ฟรายยังเหลืออยู่เลย แล้วเจอ milkshake เข้าไปอีก ก็อิ่มแล้วแหละ ซัดแซนด์วิชเข้าไปอีกอันหนึ่งบอกแล้วคอนเทนต์นี้โหด คอนเทนต์เสี่ยงตายมาก เรื่องกินเนี่ย <laughs> ปกติก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วแหละ แต่ไม่ได้กินเยอะแล้วไงเดี๋ยวนี้คุมปริมาณแล้ว ทุกวันนี้ก็นะ คุณหมอก็เตือนแล้วว่าอ้วนเกินไปนะ ต้องคุมน้ำหนัก <laughs> แก่แล้วส่วนน้องๆ กินได้กินไปนะ แล้วก็ออกกำลังกายนะ มันก็จะ balance กันนะครับ เอาละ จบ EP ที่ 7 กินแบบสดๆ กับร้าน quickie นะครับ ใครมีโอกาสก็ลองไปชิมดูจะได้รู้นะ ว่าเป็นยังไงนะหลายๆคนดูรีวิวนะอาหารก็ต้องไปชิมเอง ลิ้นคนเราไม่เหมือนกัน 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ10 มือคลำไม่เท่าอะไรวะ <laughs> เอาละเดี๋ยว EP ต่อไปจะไปหาอะไรมากินมารีวิวให้ดูกันอีก ก็รอติดตามชมที่นี่กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วเจอกัน ปู๊